สวัสดีซี่สุภูสุคนครับผม มื้อนี้ก็ได้มาฮอดวัดปู่สามแปดเนาะพี่น้อง มาตามแนวทางปู่สามแปดโค้งสุดท้าย ว่าปู่คิดเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเอาถ่าแป๊บหนึ่งพี่น้อง กราบนมัสการครับผม
เออเจริญพร
มื้อนี้มื้อนี้ปู่มาเพิ่นก็มานั่งเล่น
มาหยังมาเฮ็ดเลขเฮ็ดขังยังมึง เฮ็ดแนวกวด
ใกล้นั่นนะได้ปู่เว้ย เอาคักๆได้ปู่มัน มีเงิน เที่ยวปีใหม่เด้
<laughs> เนี่ยปู่ซื้อเก้าตัวนี่หรอก
ปูปูอัน เลขที่ปูปล่อยจะตองวดนั่นน่ะ
หกเจ็ดศูนย์หลักสิบมันหลักหน่วยก็ สี่ศูนย์เก้า
เลขที่ปูให้ตะตองวดนั่นน่ะ เก้าหนึ่งเก้าสองเขาบ่ขายได้ปูไว้ ที่เลขปูให้ เขาปิด หาบ่ได้ยังพันได้จักบาทยกเก้าหาก็ยังเก้าหาหังหาบ่ได้ปิดวัดปู
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่มี บางหนึงกับพ่ออยู่บางหนึงหั่นอันสามเจ้าอันขี่รถมอไซค์อยู่ข้างทาง
เขาเขาบ่ขายให้ติ
มันบ่มีแม่ปูมันหมดแม่
สองศูนย์นี่ถือ
ลอตเตอรี่แม่
ส่วนศูนย์เก้าตัวเดียวเด้อเน้นศูนย์เก้าตัวเดียว
บ่ดิ ปูให้ผมอันตะตองวดนี่
บอนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
อันบนปูให้เก้าบ่แม่นบ่
เออนี่มา
บนปูให้วิ่งเก้า
มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเก่าเนี่ย
โอ้ปูให้
มาเก่าหลายมาล่างหลายกอ นี่นี่นี่สูตรเก้าตัวนี่นะ
ครับ
เก้าตัวนี่สองสูตรนี่คือคือกันบัดลงศูนย์เก้าบัด
บนนี่ ที่ปูให้ผมจะต่องวดหันบนปู
ศูนย์เด้อรับรอยเด้อบนเด้อศูนย์
บนปูก็ให้เก้าบ่แม่นบ่ปู
ศูนย์
ปูให้เก้า
ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์โอศูนย์สี่หนึ่ง
บ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอเอาอันผมสิเขียนเอาแต่ตัวปูจับคู่แล้วเดี๋ยวให้ เอฟ ซี อันใส่ปูอันตัวใด
นี่นี่นี่สิบหน่วย สิบหน่วยนี่เอาสุดนี่
สิบหน่วยมันส้น
หก ส่วนศูนย์เก้าก็ยังว่านี่ ศูนย์เก้า
โอ้มันส้นศูนย์เก้า โอ้สองศูนย์มันส้นศูนย์เก้า เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นบ่ทัว
นี่ปูก็ถือว่าหันเนี่ยนี่ปูถือสามแปด
แมนครับ
นี่ก็สามแปดนี่ปูถือ
อืมอันนี้สองสูตร อันนี้สูตรหนึ่งกันบ่ปูนี่
นี่นี่
หกเจ็ดศูนย์
สิบหน่วย
อืม
นี่นี่นี่
สี่เก้าศูนย์
นี่นี่นี่ ยี่ ยี่สิบกว่างวดเดือนนี่ตัวนี้
แปด
นี่สี่เก้าศูนย์หลักหน่วยมัน
อืม
สี่เก้าศูนย์
อันแสดงว่าบนนี่ปูให้วิ่งเก้ากันบ่
บอ ล้างเอาเก้าล้าง
ฮะล่างเอาเก้าบ่
เออล้างเก้า กลางล้างวิ่งเก้า
อืม
บนนี่ ศูนย์ สี่หนึ่งก็ยังวะ
ล่างเดี๋ยวปู ผมเขียนล่างเขียนวิ่งเขียนวิ่ง ล่างวิ่งเก้า
สูตรนี้
โอ้ยเขียนติดกันพด ป้วนเลขกัน เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเนี่ย บ่มีที่ปูลอตเตอรี่
<laughs> โอ้ยปูไทยหลายแค่
แม่นอยู่บ่ปู
โอ้ยปูถือแต่ที่แรก
อืม
ศูนย์เก้า
อันนี้ล่าง
ล่าง
ล่างบ่ปู
แม่นแหละศูนย์เก้าเน้นศูนย์เก้าตัวเดียวเน้นเน้นคู่เดียวเน้นเน้น
ล่าง ศูนย์เก้า เอาปูตัวอื่นบ่ให้บ่
หกเก้าเจ็ดเก้า
ตัว โอ้เจ็ดเก้า
เน้นศูนย์เก้า
ยังมีมีเจ็ดเก้าแล้วตัวใดปู
เจ็ดเก้าหกเก้าศูนย์เก้าเนี่ยมีแหละสาม
โอ้มี มีหกเก้า
ปูเน้นศูนย์เก้าตัวเดียวไปมา
ให้ว่าให้ว่าให้ว่า ให้ว่าติดเก่าเนาะปูเนาะ
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
<laughs> ล่างเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
ป้าปูคือมั่นใจคักแท้เก่านี่
สูตรหนึ่งได้แปดนะแปด แปดหากับแปดเก้าลัง
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่
ลงเก่าคือเก่าละ
ปูว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่อย่าเปิ้นมาเก้าหนึ่งผมเด้อ
<laughs>
เด้อปูเอ้ย ผมผมเก้าหนึ่งนี่ของผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
กลับไปแน่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เท่านั้น เน้นคือศูนย์เก้าตัวเดียว
ครับ อย่า
ล่าง
ครับขออย่างเดียวอย่าเปิ้นมา เก้าหนึ่งของผมเด้อ ผมจัดตัว
บ่มี
ผม
บ่มีดอกลักไหม
อืมปูคือวางสัตว์เนาะบ่มีหนึ่งบ่ปู
นี่แหละสุด บ่เนี่ยบ่มีเด้นี่
โอ้
หลายสูตรบ่มีหนึ่งมันไปบนพุ่น
บ่บัดคามเปิ้นมาของผม
<laughs> มันไปทางบนพุ่นหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งไปเสร็จ
เอาบนวิ่งตัวใดปู
บนวิ่ง
หนึ่งหรือสี่
สี่นี่แหละปูมักสี่เด้ สี่หนึ่ง
โอ้ยแสดงว่า แสดงว่าเด่นสี่ร่องหนึ่งเนาะปูเนาะ
นั่นแหละสี่ร่องหนึ่งเด้อ
เด่น เด่นสี่ร่องหนึ่งตัวเพราะว่า
เออเออเออแมนแมนแมนเด่นสี่ร่องหนึ่ง
เออ บาดนี้จับคู่นี่ก็สี่หนึ่งคือเก่าบ่ปู
เออสี่หนึ่ง
เอ้า
สี่หนึ่งหาหนึ่งแปดหนึ่งเท่านั้นเอาซ้ำ
เออเดี๋ยวผมผมบ่ได้เอาของเก่ามาแต่ปูให้ผมต่องวดนี่
เอาคือบอกมาของกู
ของเก่าปูให้ผมมันนั่นหลักร้อยตัวใดคือปูฮะที่แน่ๆเนี่ยปูให้ผมสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะ
ศูนย์แหละหลักร้อยมันก็ได้
ศูนย์บ่ผมจำบ่ได้ผมบ่ได้เอามา
ศูนย์หลักร้อยศูนย์
มันก็มันก็ตัวเก่าตัวปูปูบ่ได้เปลี่ยนตัวนี้
เอาตัวเก่าแล้วปูบ่ได้เปลี่ยนดิ
ก็ตัวเดียวตัวปูให้ผมมันสี่หนึ่ง
เออนั่นแหละ เท่านั้นแหละ มันถือดีเลขล่างสูตรสองสูตรนี่
เอ้า เว้าอยู่นี่เลขปูบ่เปลี่ยนตัวเก่าตัวเดิม
บ่แล้วบ่เปลี่ยนนะ สี่เก้าศูนย์หลักหน่วยล่าง
นี่ที่เนี่ยผมจำได้แต่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ปูให้ผมนี่
เออนั่นแหละ สี่เก้าสี่เก้าศูนย์หลักหน่วยล่าง
อืม
บ่ผิดยักเทียศูนย์ศูนย์สี่เก้าหนึ่งหลักหน่วยล่าง โอ้สี่เก้าศูนย์หลักหน่วยล่าง ศูนย์เก้า หกเก้าเจ็ดเก้าสามตัวนี่
เลขสี่
เน้นที่ศูนย์เก้า
กลับให้ เอฟ ซี กัน เอฟ ซี สิว่า ซื้อตรงๆไม่ได้กลับอีกละ เอ้ยเนาะปู บางคนเพิ่นเก่าแตะตุปูให้ว่าบ่ ไม่ถูกเลยไม่ได้กลับเลขว่าเด้ เอาสี่หนึ่งหนึ่งสี่ได้แปลงแปลงให้พร้อม
กระบอกกระบอก
ตัวใดปู
นี่เด็กปูเฮ็ดไป
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเท่านั้น
อืม
ปูบ่ได้บ่งชี้ว่า
โอ้นี่นี่เด้
มาครบบน
เออศูนย์สี่ห้าหกหนึ่ง
นั่นแล้ว
อืมเดี๋ยวปู
สี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ครับจะเฝ้าไปเดี๋ยวปูเดี๋ยวให้ เอฟ ซี มันแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอเด้อนั่น
นี่เบิ่งแมงเบิ่งนี่เห็นบ่นี่ละเก้าหกสองนี่บ่เห็น
อันนี้อันนี้คือมาครบบนมันปูนี่
ครบบนนะครบบน เก้าหกสองเห็นบ่นี่ ศูนย์สี่สี่ นี่บ่หันนี่เลยสองหนึ่งเห็นบ่นี่
เอาพี่น้องจดเอาเด้อบ่ได้จดเด้ออันนี้มาครบบนศูนย์สี่ ห้าหกหนึ่งเด้อ นี่จังว่าปูเอาปูคือบ่จับหาหนึ่งหกหนึ่ง
หาหนึ่งหกหนึ่งเลยล่ะ
ปูคือจับให้ผมแต่สี่หนึ่งตัวเดียว
เอาหาหนึ่งนะ <laughs> เขียนไว้อีก
คือขี้ อันคือขี้แขนแต่ปู
เอา เขียนไว้อีกห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งได้แปดหนึ่งตัวเดียวเลขบน
โอ้มันมีอีกสูตรหนึ่งอีก
ศูนย์หนึ่งได้แปดหนึ่งตัวเดียวเลขบนเด้อ
ครับ หาหนึ่ง
ตัวนี้ได้สี่หนึ่งกับหาหนึ่งตัวนี้ศูนย์
ครับ
หลักร้อยศูนย์บุบมันใจศูนย์แห้ง
อันนี้ อันนี้แปดหนึ่งนี่คืออีกสูตรหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออนั่นแหละแปดหนึ่งศูนย์
กับ กับเป็นตัวกันตัวรองเนาะปู เพราะว่าปูเน้นให้คือหนึ่งคือสี่หนึ่ง
เลขล่างเนี่ยสูตรสูตรหนึ่งก็ได้แปดห้า
อืม
ก็แปดเก้า
ตัวเน้นของปูคือสี่หนึ่ง
อ่านั่นแหละมีสี่หนึ่งแหละ ศูนย์สี่หนึ่งคุณนะผู้ผู้เอา
หือ บาดนี้พี่น้องมาเบิ่ง ตัวนี้บาดนี้ สรุปให้ได้โค้งสุดท้ายปูสรุปให้เด้ ก็ซ้ำว่าสรุปที่ท่านปูเพราะว่า อันเพราะว่าตอตอเพราะว่าเพราะว่าต่องวดปูก็ให้
ก็คือเก่าละ
ให้ให้ให้หางเดียวนี่ไหม
ไม่ได้ตัวเก่าน่ะ
เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นสิรู้นะ
เป็นดอก อืม
เพิ่นรู้เพิ่นสิว่าเด้มันก็เลขตัวเก่าตัวเดิมตัวสิว่าเด่น
นั่นแหละใส่เลยหาใส่เลยมีเท่านี้ละ นี่ นี่ เน้น
เน้นเนาะเลขเลขแค่สามคู่เนาะปูเนาะ
เท่านั้นแหละเท่านี้แหละ
ก็กลับตัวเอาเนาะปูเลขบ่หลายคู่หลายหางกลับตัวนำ ถึงสิเป็นถึงปูสิปักหลักกะยาแต่ว่าเฮาก็บังไว้แน่นะปู
เออ
บังไว้แน่กลับตัวไว้จักเล็กจักน้อยก็ยังดีเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้บนปูให้สี่กับหนึ่งเด่นสี่ร่องหนึ่ง ส่วนเลขสามตัวก็คือหางเดียวศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ กะ
นี่มัก
หาหนึ่งหนึ่งหาแปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นได้อพี่น้อง
เห็นบ่
ครับ
มักสองตัว เก้าศูนย์ แปดสาม ออกสามแปด
เอา
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
คือปูปูเอาที่แน่ๆนี่ ก็ต้องไม่เห็นบ่สามตัวนี่
โอ้ยมีมาเห็นแล้ว
ก็บ่เลขสามตัวต้องไม่เห็นบ่ปู
มาเห็นแล้วนี่
อืม เก้าศูนย์สี่นี่ต้องมาเห็นบ่ปู
มาต้องมา เห็นบ่นี่ตัวเดียวกับเก้าเห็นบ่นี่
ครับ
ตัวเดียวกับเจ็ดเห็นบ่นี่ สามเจ็ดตัวเดียวกับเก้าเห็นบ่นี่ห้าเก้าตัวเดียวกับศูนย์เห็นบ่
อืม
ตัวเดียวกับสามเห็นบ่ตัวเดียว
สามสอง
ตัวนี้ก็สามกับแปด
ออกสามแปด
ตัวเดียวนี่นี่นี่
อืม
มันสวมน้ำกันแล้วนี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ร่องไว้แน่เก้าศูนย์นี่
โอ้
ตัวเด่นมันคือศูนย์เก้า
ครับอืม เอาพี่น้องเฮา จดไว้เด้อพี่น้องจดไว้เด้อ เก้าศูนย์สี่นี่ต้องไม่เห็นเฮ็ดจังได๋ก็ต้องไม่เห็นผู้มั่นใจ
นี่เบิ่งแมงเนี่ยแต่สองตัวนี่ก็นี่ก็เก้าคือเก้านี่
ครับ
เก้ากับห้านี่เห็นบ้านนี่
อืมปูเฮ็ดหลายสูตร โอ้ปูเฮ็ด
<laughs> โลกเก่าวัดสูตรได้ก็ได้
อืม ปาดปูเฮ็ดจังไดจังสิหาได้แดนอ้อมทีบอยู่ หาลอตเตอรี่
<laughs>
เลขติดเก้านี่มันยากยากดิปู บอกไว้ก่อนเลขติดเก้าลอตเตอรี่หายาก พี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้า
คือว่า ออกมาปูปูแล้วสิถึง <laughs> ปูซื้อหมดเลย
อืม เออผม
ลอตเตอรี่
ขี่ไก่มาบางนึงหั่นมี มีสามเจ้าพุ่นน่ะ
อืม
สามเจ้าก็เจ้าขี่มอไซค์รออยู่หั่นบ่มีที่ปูอั่นเลข
<laughs> โอ้
แต่ว่าเก้าหากับเก้าสองที่ปูไม่แห้ง
ฮะ
เก้าหาเก้าสองนี่ไม่แห้ง
ศูนย์หนึ่งหากับเก้าเลย
ยังเป็นร่องอยู่
นี่เด้เดี๋ยวนี่ ห้ากับเก้าเก้ากับห้า
นั่นเห็นบ่เก้ากับหาของปูก็ยังมี
<laughs> เก้ากับห้า
เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่อันนี้ก็หาเห็นบ่หากับเก้าอันนี้ก็หากับเก้านี่อันนี้ก็หากับเก้านี่เอาอีหลีละปู
ไหนเหรอ ปูปูมันชอบชุดเก่าจักตัว
โอ้โอ้แสดงว่าปูมักศูนย์เก้าแห้ง
ศูนย์เก้าโหลดปู
โอ้อ้าวพี่น้อง มืออื่นนี่สี่โมงแรงมันมาแห้งปังๆกัน เรื่อยๆแห้งสุผู้สุคนพี่น้องเฮา โชคหมานกัน อากาศหนาวก็ดูแลรักษาสุขภาพมันแม่นสองมื้อละดินะปูหนาว
อืม
นะปูบ่หนาวบ่
มึง
ปูบ่หนาวบ่ปู
มึง บ่บ่
ปู
หนาวยังห่อนไป
ปูคือบ่เห็นห่มผ้า
โอ้ห่อนไปที่มันหนาวเลย
โอ้ย
เห็นบ่นี่ละ ฮะ นี่มึงแม่ง เนี่ยสวนกับเก่าคือเก่า
กระสุนกับเก่าปาด ปาดเทละงวดนี่ของปูหมดหลายหน้าตัวนี้
<laughs> ว้ายมันหลายสิดิหลายเป็นหลายสูตรนอกเก่าวัด
หมด หลายสูตร ปาด ปาดเลขปาดปูคำนวณจังไดมันสูตรคักมันหลายคัก
มึงแมงมัน
สูตรใดก็ลงเก่าหมดบ่ปู
ลงเก่าบัดแอดดิมึงแมงมันนี่นะ ฮะเห็นบ่
นั่นแม่ปู
เก้า
อืม ปาดปูเฮ็ด
<laughs> ตัวเดียวก็ห้าเก้าสามเห็นบ่ตัวเดียวก็ห้าแน่ก็เก้าก็เก้า
โอ้ สาธุปูให้มาเก่าในแม่มาบนมาลางก็ แล้วแต่
เห็น
ขอแตว่าอย่ามากลาง
นี่บ่ นี่ตัวเดียวตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
นี่ตัวนี้เก้าเหลือเก้ากับ
เพราะว่าเลข
เจ็ดกับเก้าคือเก้านี่แหละเห็นบ่
ครับเพราะว่าเลข
มาเก้าส้นเก้า
ครับ
ตัวนี้คือกันเห็นบ่นี่สามกับแปดนี่เห็นบ่นี่ตัวนี้คือกันนี่
เพราะ เพราะว่าเลขปูหลายๆสูตรส้นตะเก่าเลข ทุกสูตรนี่ส้นเก่าหมดเลยเลขปูแม่
โอ้ย
โอ้ยให้มาเก่าเด้อปูเอ้ย ให้ เอฟ ซี เฮาได้มีโชคมีลาภนำ
นี่เนี่ยเดี๋ยว นี่นี่ คือดิ ห้ากับแปดคือนี่ นี่ นี่ว่าได้ได้แปดห้า แปดห้าแปดเก้านะสูตรนี่
อืม
แปดห้าแปดเก้า
โอ้ โอ้สูตรนี่แปดห้าแปดเก้า
เออนี่ละ
อืม
นี่เท่านั้นเดียว
อ่ะขอให้พี่น้องเรื่อยๆเฮงปังๆกันการนมัสการครับผม
ออกมาปูก็ถืออีกเรียนปูเก่าอยู่เรียนแปดห้าแปดเก้า
ครับอ่ะ
ลอตเตอรี่
ครับการนมัสการครับผม
เออเจริญพร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เนี่ย เนี่ยหกกับเก้า